เทคนิคการใช้ตัวจับเวลาที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้นะคะ หลายๆคนรู้แต่ว่าตัวจับเวลาไว้กดเพื่อที่จะเริ่มต้นในการอัดคลิปใช่ไหม วันนี้ครูนอร่ามีเทคนิคเจ๋งๆนะคะ มาสอนเพื่อนๆค่ะว่ามันใช้อะไรได้บ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ
อันดับแรกนะคะให้ไปเลือกเพลงที่เราจะใช้ในการอัดคลิปก่อนค่ะ ครูนอร่าจะเลือกเพลงนี้นะคะ หลังจากนั้นกดเข้าไปแล้วไปเลือกตัวตั้งเวลาค่ะที่ หกสิบ วินาทีแล้วกันเนาะแล้วก็ไปที่ตัวจับเวลาค่ะ ตัวจับเวลานี้นะคะ เราสามารถเลือกได้นะคะว่าเราจะเอาท่อนเพลงอัดถึงแค่ตรงไหนค่ะ โดยการเลื่อนแถบสีแดงไปนะคะ ครูนอร่าจะใช้ที่ สามจุดสาม วินาที หลังจากนั้นกดปุ่มเริ่มอัดนะคะ ช่วงต้นนี่อย่าลืมเขย่าเขย่านะคะ ตื่นเต้นดีใจ ตื่นเต้นมากเลยค่ะทำท่าตื่นเต้นนะคะเขย่ามือถือค่ะเขย่ามือถือค่ะ หลังจากนั้นอันนี้คือตัวช่วยค่ะ พัดลมจะทำให้ผมแล้วปลิวนะคะ สวยงามเอาไปที่เลือกที่เอฟเฟกต์นะคะ ซูมหน้านะ ครูนอร่าเลือกที่ สามสิบ วินาที ไปที่ตัวจับเวลาอีกครั้งนะคะ แล้วเราก็กดปุ่มเริ่มอัดได้เลยนะคะ ดูตำแหน่งนิดนึงค่ะ จะสะบัดซ้ายหรือสะบัดขวาดีนะคะ แล้วก็เลือกกดปุ่มอัดไปเลยจ้า สะบัดผมก็ไว้ค่ะนะคะ แล้วก็พัดลมพัดเลยค่ะ พัดปลิวนะคะ ผมปลิวเหมือนนางเอก เอ็ม วี นะคะร้องเพลงไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถใช้เทคนิคการใช้ตัวจับเวลาในการเลือกท่อนเพลงแต่ละเพลง เพื่อที่จะอัดคลิปทำคลิปต่างๆได้นะคะ หลายๆคนไม่รู้นะคะ วันนี้ครูนอร่าก็เลยเอาเทคนิคนี้มาสอนนะคะ ใครได้ประโยชน์จากคลิปนี้พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆนะคะ เกี่ยวกับการทำออนไลน์นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องของครูนอร่านะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่กดแชร์แบ่งปัน และขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ล่วงหน้าเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ